นวดไม่เก่งแล้วนวดได้ยังไง เปิดร้านได้ยังไง แล้วไปเมืองนอกอะไปนวดที่เมืองนอกก็แปลกใจเหมือนกันว่านวดลวกๆหรอ แล้วจะรู้เส้นลูกค้าได้ไง รู้ได้ไงว่าต้องนวดอะไรยังไงแบบไหน สวัสดีนะคะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็เกือบจะดราม่าอีกแล้วนะคะทำไมไปถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่แบบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่างงอะไรกันนักหนานะคะ ตั้งสติแล้วก็ลองแยกแยะก่อนนะคะ ว่าคำว่านวดเป็นกับนวดเก่งแตกต่างกันยังไง คำว่านวดเป็นในความหมายของเป้นี่มันต้องมานั่งสอนภาษาไทยกันขนาดนี้เลยเหรอเออคือหรือภาษาเราไม่เหมือนกับคนอื่นวะความเข้าใจเราไม่เหมือนกับคนอื่นหรือเปล่าวะวันนี้ปวกน้อยต่างแดนจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าความหมายที่ปวกน้อยต่างแดนเนี่ยสื่อออกไปเกี่ยวกับเรื่องของการนวดเนี่ยเป็นยังไง ในคลิปวิดีโอที่แล้วปวกน้อยต่างแดนพูดออกไปว่า หมอนวดไม่จำเป็นต้องนวดเก่ง ก็สามารถนวดได้เริ่มต้นการนวดได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเลยว่าเออจะนวดกับคนเก่งแต่มันอยู่ที่เขาถูกโฉลกกับใครชอบวิธีการนวดของใครถูกจริตกับใครมากกว่าอันนี้ที่เราสื่อออกไปในคลิปวิดีโอลองไปฟังกันใหม่นะจ๊ะว่าปวกน้อยต่างแดนใช้คำพูดว่า นวดไม่เก่งก็นวดได้เพราะฉะนั้นคำว่านวดไม่เก่งไม่ได้แปลว่านวดไม่เป็นนะทุกคนคำว่านวดเป็นในความหมายของเราก็คือคุณรู้พื้นฐานเรารู้พื้นฐานแล้วว่าร่างกายลูกค้าเนี่ยมันประมาณนี้เส้นหนึ่งเส้นสองอยู่ตรงไหนส่วนตัวร่างกายเนี่ยตรงไหนนวดได้ไม่ได้ตรงไหนห้ามนวดและถามว่าไม่ได้เรียนแล้วมึงจะรู้ได้ไงไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรียนในห้องเรียนจ้ะ วิธีการเรียนของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะบางคนเรียนใน YouTube ดูที่เขาสอนสอนกันดูแล้วก็ลองทำดูนะคะกดคนอื่นไม่ได้ก็กดตัวเองอันไหนมันเจ็บอันไหนมันตรงเส้นเชื่อได้ว่าทุกคนไม่ได้โง่ลองกดดูจ้ะเออแล้วจะรู้นะว่าอันไหนกดแล้วรู้สึกอันไหนกดแล้วมันชาไม่ชาอันไหนกดแล้วมันรู้สึกดีไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกว่าตัวเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ได้ไปนั่งเรียนในห้องเรียนเรานวดเป็นก็เพราะเรา ไปดูพี่เขานวดพี่หมอนวดเขานวดแล้วก็ถามเขาว่าเออพี่นวดตรงเนี้ยมันกดได้จริงๆหรอนั่นนี่นู่นก็คือประมาณนี้นะ เราไม่ได้ไปนั่งเปิดหนังสือว่าเออเส้นหนึ่งเส้นสองอันนี้อันนั้นอันนู้นคือเราไม่ได้ขนาดนั้นและถ้าถามว่าการนวดต่างประเทศหรือว่าการมานวดที่เมืองนอกเนี่ย คือนวดลวกๆเหรอแล้วนวดลูกค้ายังไงลูบๆเอาเหรอแล้วก็ได้เงินเหรอมันอยู่ที่สันดานหมอจ้ะ หมอนวดลวกๆก็มีเยอะจ้ะหมอนวดเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะทุกคนคนที่ทำงานเป็นหมอนวดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขารักในอาชีพหมอนวดเนี่ยเขาก็อยากจะให้ลูกค้าแบบเออเจ็บปวดตรงไหนมาอยากทำให้หายหรือว่าอยากให้แบบ มีความสุขกลับออกไปคือแบบสบายตัวโล่งตัวหรือมารีแลกซ์ให้แบบเออวิธีการนวดของนวดแผนไทยนี่จะบอกเลยว่าคนติดมากๆแต่มันก็มีหมอนวดบางประเภทนะทุกคนที่แบบเออกูจะนั่งไขว่ห้างรูปลูกค้าจ้ะแทงหวยลาวจ้ะอันนี้เห็นมากับตาถึงได้พูดนะเออถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่สันดานหมอนวดว่าเขานวดจริงจังเขารักในการนวดจริงหรือเขาจะมาทำให้มันจบชั่วโมงแล้วก็ผ่านๆไปกูรับตังค์แค่นั้นมีคนถามมาแล้วมาพูดทำไมนั่นนี่นู่นก็อยากจะพูดอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังเพราะว่าเราทำงานอาชีพนี้เรามีเงินมีทองเราอยู่ได้กับอาชีพนี้เราเลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วก็ใครที่กำลังอยากจะเริ่มต้นชีวิตหรือว่าแบบเอออยู่เมืองนอกแล้วแบบไม่อยากทำความสะอาดเราก็มองว่าหมอนวดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่รายได้ดีมากๆเราแค่อยากจะแนะนำให้คนไทยหลายๆคนที่อยู่ในต่างแดนอาจจะมองเห็นหรือว่าอยากจะหารายได้เพิ่มหรือแบบเออสำหรับคนมีลูกแบบไม่มีเวลามารับจ็อบทีละ สองสาม ชั่วโมงก็เห็นเป็นเงินแล้วเราเราเสือกไปแค่นั้นเองเราไม่ได้มีเจตนาที่แบบ มาอวดรู้อ่ะเออประมาณนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าแยกให้ได้ก่อนว่าคำว่านวดเป็นกับนวดเก่งแตกต่างกันยังไงและวันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเสริมให้อีกนิดนึงนะคะการใช้ชีวิตทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องเก่งจ้ะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ต้องเก่งแต่ว่าใช้ชีวิตให้เป็นก็สามารถดำเนินชีวิตให้ดีได้อย่างเราเนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังเลยนะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งเลยไม่เก่งอะไรสักอย่างฉันไม่มีความสามารถพิเศษอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ฉันสามารถใช้ชีวิตประจำวันของฉันได้ค่อนข้างดีด้วยพูดภาษาฉันก็พูดไม่เก่งจ้ะแต่ฉันมีสัญชาติฉันสามารถอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้โดยที่แบบฉันใช้ชีวิตได้ขับรถได้อะไรได้ทุกอย่างแต่ถามว่าทุกวันนี้ภาษาพูดเก่งไหมก็ไม่เก่งงูงูปลาปลาเหมือนกันบางทีก็พี่ Google ช่วยแล้วนวดเหมือนกันนวดเราก็ไม่เก่งเคสบางเคสมาเราก็ไม่ได้เราแต่ว่าเราเราถึงบอกไงว่า คนที่จะทำงานหรือว่าคนที่จะใช้ชีวิตจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเก่งค่ะแค่ใช้ชีวิตให้เป็นอยู่ให้ได้ แค่นั้นก็ได้แล้วและฝากกับคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทักมาเป็นร้อยเป็นพันข้อความเลยว่าอยากจะมานวดแบบเรา ติดต่อเรามาอยากให้เราหางานหรือว่าแบบ ให้เราเอามาจากเมืองไทยหรืออยากจะมาทำงานนวดกับเรานั่นนี่นู่นบอกกับคลิปวิดีโอนี้ไว้อีกหนึ่งรอบนะคะว่าในส่วนของเราเราไม่ได้เป็นนายหน้าหาคนงานมานวดและที่ประเทศเยอรมันยังไม่มีวีซ่านวดมานะคะแล้วก็ใครที่มาเถียงว่ามีวีซ่านวดแล้วก็ให้ไปติดต่อกับคนคนนั้นเนาะเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้รู้ข่าวเรื่องนี้ว่ามันเปิดฟรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ ร้านเราไม่ได้รับคนแล้วจ้าเออร้านเราเนี่ยมีพนักงานเต็มแล้วตอนนี้เรากับแฟนเรานวดแล้วก็มีลูกน้องอีกคนนึงแค่นั้นเองเราไม่รับใครเพิ่มแล้วทุกวันนี้อยู่กันแบบสบายๆแล้วสามเตียงสามคนเราอ่ะจะยกตัวอย่างให้ฟังอีกเรื่องนึงนะคะอย่างแฟนเราเองเนี่ยเขาเป็นผู้ชายแท้ๆเขาก็ไม่เคยไปเรียนนวดเหมือนกันแต่เขาก็นวดเป็น แต่ยังนวดไม่เก่งแต่นวดเป็นและลูกค้าก็ติดเช่นกันนางก็มีลูกค้าประจำของนางเหมือนกันซึ่งเรากำลังจะบอกว่า นี่ไงสิ่งที่เรากำลังสื่อให้เพื่อนๆได้ฟังว่าแบบเออเราไม่จำเป็นต้องนวดเก่งแต่นวดเป็นก็สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นแยกให้ได้นะจ๊ะและไม่ต้องงงนะจ๊ะพูดอีกครั้งเดียวนะคะว่าคุณต้องแยกให้ได้ก่อนว่านวดเป็นกับนวดเก่งความหมายมันแตกต่างกันและที่เราพูดในคลิปวิดีโอเราไม่ได้บอกว่าเรานวดไม่เป็นเราบอกว่าเรานวดไม่เก่งจ้ะฟังดีๆก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยมางงเนาะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย